เอามาเบิ่งควายดอนกันนะครับพี่น้องครับนี่มาถามลุงเพิ่นเบิ่งอ่าสวัสดีครับคุณลุงครับ
แต่อุบลตัวหนึ่งมันก็ได้
อันควายดอนนี่ได้มาจากทางใดครับเนี่ย
มาแต่อุบล
อ่าซื้อมาจากอุบลบ่ครับ
มาแต่บุรีรัมย์
ตัวหนึ่งมาจากอุบลตัวหนึ่งมาจากบุรีรัมย์บ่ครับ
แม่น
อืมโอ้อายุจักปีครับเนี่ยควายดอนเนี่ย
กล้วยนี่สามปีแล้ว
สามปีแล้วเขาเอิ้นควายเผือกหรือว่าควายดอนครับแบบนี้
กล้วยเผือกก็ได้กล้วยดอนก็ได้
อ่าอันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
อ่าโทษเด้อครับเด้อไงอันซื้อมาแพงปานใดเนาะครับนี่เว้าราคาให้ฟังหน่อย
กล้วยตัวละแสนเหมือนเดิม
ตัวหนึ่งนั่นบ่ครับ
แม่น
หมายความว่าตัวละแสนเขาซื้อสองตัวนี่ก็สองแสน
แม่น
อืมตอนที่ซื้อมานั่น
นี่ สมไข่มุกได้นี่
บ่ครับ
ไอ้ไข่มุก
โอ้ไอผสมกับไข่มุกว่ะ
แม่น
ตอนนี้ท้องหรือยังครับเนี่ย
ท้องแล้ว
ท้องทั้งสองตัวเลยบ่
ได้ห้าเดือน
โอ้อันอันตัวเมียทั้งสองตัวบ่ครับเนี่ย
แม่น
อันคือท้องทั้งสองตัวเลยบ่
อืม
อืมโอ้คุณผู้ชมครับควายควายดอนนะครับ หรือว่าควายเผือกนะครับ เป็นควายที่เอ่อเฮาบ่เคยเห็นกันนะครับ คุณผู้ชมก็สิหายากในจักหน่อยหนึ่งอยู่บ้านใดก็พ่อใหญ่นี่
ดอนไม่งาม
บ้านดอนไม้งามตำบลหนองหมีบ่ครับบ้านนี่
แม่นแม่น
บ้านดอนไม้งามตำบลหนองหมีอำเภอราษีไศลเฮาเนาะ
แม่น
อืมเป็นหยังคือได้ซื้อควายเผือกควายดอนครับมากบ่ครับ
เอาแปลก
โอ้มันแปลกดี
แปลกดี
คือว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงควายดำๆธรรมดาแล้ว
เออกล้วยดำก็มีอยู่ทางบ้าน
เออแต่ว่าเจ้าเห็นมันดอนเจ้าก็เลยว่ามันแปลกดีก็เลยซื้อเลย
อืมแม่น
จกเงินสองแสนซื้อเลยบ่ครับเนี่ย
กล้วยดำก็อยู่ทางนอก
อืมคือว่าเขาจกเงินสองแสนซื้อเลย
โอ้ย
โอ้แน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นหยังล่ะครับเนี่ยมัน
มันจังสีละ
อืม
กล้วย
โอ้
มันก็อยากกินต้มเอ้ยเบิ้ง
เออมันจะกลัวขี้ตมนะมันดื้อนะจักหน่อยหนึง
โอ้ยเนาะ ดื้อดอกมันกินต้มเดี๋ยวไปนอนน้ำคุณ
อืมซื้อซื้อมานานหรือยังครับเนี่ยอืมซื้อมานานหรือยังไงซื้อมาจากเดือนละครับเนี่ย
สามเดือนแล้ว
ซื้อได้สามเดือนแล้ว อืมโอ้คุณผู้ชมควายควายตัวเมียด้วยนะครับ ควายตัวเมียด้วยนะครับเป็นควายเผือก
ไป
ก็สวยงามดีนะครับ เออ หายากหายากในในเขตราษีไศลเฮาเนี่ยบ่เคยมีเนาะในเขตราษีไศลเฮาควายเผือกเนี่ย
นี่ก็ส่วนน้อย
เออ มีก็น้อยเนาะ
นี่ก็เลี้ยงงัวล่ะมันเปลี่ยนแปลกๆไปแน่
บ่มีชาวบ้านเพิ่นมาเห็นเพิ่นสนใจบ่ครับพ่อใหญ่
โอ้ยสนใจหลาย
สนใจมีแต่อยากซื้อต่อเจ้าอีกบ่
ก็ขายไปละแม่ลูก
แม่นบ่ดอนคือกันนี่บ่
ดอนนี่นะ
บ่ขายเท่าใดครับแม่ลูก
ขายไปแสนหา
อ๋อเฮาซื้อมาแสนหนึ่งขายไปแสนห้ากำไรห้าหมื่นเลยบ่พ่อใหญ่
โอ้ย
โอ้แน่นอนเลยว่ะแสดงว่าเป็นนายฮ้อยค้าควายแท้ๆของแท้เลยตัวเจ้านี่
ก็บ่เป็นห้อยดอกเลี้ยงไปหาอยู่มากก็ขายเพิ่นไป
อืม แต่ว่าคือว่าเฮาเฮามักทางด้านนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ทางด้าน
อืมอันไปซื้อมาแต่อุบลนี่หม่องใดของอุบลครับ ตลาดนัดควายนั่นบ่
บ่แล้วซื้อใลำบาก
อ๋อไปหาเลาะซื้อบ่ครับ ตัวหนึ่งมาแตาอุบลตัวหนึ่งมาแตาบุรีรัมย์บ่ครับ
แม่น
อืม เออ มันก็งามดีเนาะคันควายดอนนี่ อ่าคุณผู้ชมบางท่านนะครับ อาจสิเคยเห็นตั้งแต่ควายตัว สีดำๆนะครับ แบบสีดอนสีเผือก
อยู่บ้านไหนเนาะ
อ่าอยู่ในราษีไศลนี่แหละครับพ่อใหญ่ เอ่อเห็นมันแปลกดีเห็นมันงามดี ผมก็เลยว่าเออน่าสนใจดี ก็เลยลงมาเก็บคลิปภาพบรรยากาศนี่แหละครับ
อยากต่ออยู่
ตอนนี้มีคนเพิ่นมาถามซื้อสนใจนี่เพิ่นถามเพิ่นให้เท่าใดล่ะครับเนี่ยควายตัวนี้
เอาเข้ามาอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ทันว่า
อ๋อเจ้าของบ่ทันว่าจังไดบ่ทันอยากปล่อย อืม
บ่ออกนี่บ่ออกเลย
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้แอดมินนะครับ มาพ้อ ควายเผือกนี่แหละครับเลี้ยวซ้ายมานิดนึงนี่ครับสี่แยกสี่แยกดอนไม้งาม พ่อใหญ่เราบอกว่าเราอยู่บ้านดอนไม้งามนะครับตำบลหนองหมีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เองนะครับคุณผู้ชมใครอยากมาเบิ่งก็มานี่แหละครับบ้านดอนไม้งามนี่เด้อครับเด้อมาหาลุงหยังก็ครับคันอยากมาเบิ่ง
ลุงสัน
ลุง
ลุงสัน
ลุงสันเนาะมาหาลุงสันนะครับ บ้านอยู่คุ้มใดหมู่ใดเนาะครับเนี่ย
นี่ละอยู่ที่ตู้ตำรวจที่แยก
ตีตู้ตำรวจสี่แยกดอนไม้งามเลยเนาะ
แม่น
นี่แหละครับคันผู้ใดสนใจ กลับมาเบิงมาสอบถามราคานำเพิ่นเด้อปัญหาเพิ่นอยากปล่อยกันเพิ่นใดราคานะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ